ก้อยกุ้ง เอิ้นสั้นๆก็ก้อยกุ้งครับผมพี่น้อง ที่แรกมันก็สดอยู่ดอก น้ำลายแตก ที่แรกมันก็สดอยู่ดอก โอ้แม่มันของแท้เนาะ <laughs> เฮ้ย ของสดก็ต้องฆ่าพยาธิก่อนครับพี่น้อง อี ศรีสะเกษน้ำบ่ต้องคือกันพี่น้องครับอุ้ยก้อยกุ้งพี่น้อง ฮะ ฮ้อนท้องวาบๆพี่น้อง อื้อหือ คำใดก็แซ่บคำนั้น ใส่ผักแพรวเข้าไปพี่น้อง ปั้นแน่ๆนี่ ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ตายที่สัตว์เกิดเพื่อไม่ได้กินก้อยกุ้งนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก้อยกุ้งครับพี่น้องอุ้ยคั่วขากพี่น้องแบ่งสว่างตัวใดก่อนเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องก้อยกุ้งครับพี่น้องครับผม กุ้งเต้นมันเศร้าเต้นแล้วล่ะมันตายแล้วพี่น้องเอามาไว้โดนมันตาย <laughs> ว้าว ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งก้อยกุ้งกุ้งเต้นกุ้งเต้นเนี่ย ซิมก่อนกุ้งเป็นไงก้อยกุ้ง ก่อนที่ซิมต้องขาพยาธิก่อนเนี่ยจริงๆเนาะเดี๋ยวหาเนื้อขาพยาธิเลย หน้าดำบ่วะ ทำนี่แหละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแบงค์สว่างสดาอีขั้วขากอยู่แล้วพี่น้องแน่นอนครับผมที่พี่น้องเห็นก็คือก้อยกุ้ง เอิ้นสั้นๆก็ก้อยกุ้งครับผมพี่น้องเอิ้นยาวๆก็ก้อยกุ้ง <laughs> กุ้งเต้นพี่น้องพี่น้อง นี่กุ้งแม่ว้าว ที่แรกมันก็สดอยู่ดอกน้ำลายแตกที่แรกมันก็สดอยู่ดอก เอาไปเอามามันก็ เศร้าเต้นแล้วมันถือแก้วโดนเติบตั้งกล้องตัวที่แล้วมันก็เศร้าเต้นเลยพี่น้องเลย กุ้งไหมนี่ มือครับมีไง เดี๋ยวก่อนที่กิน ของสดอันนี้มันก็ต้องขาพยาธิด้วยพี่น้อง ขาพยาธิด้วย สาวน้อยอุบลหน่อยเฮ้ย อิ่มลอยเปิดฟ้าพี่น้อง โอ้แม่มันของแท้เนาะ <laughs> เฮ้ย ของแท้ดีว่ะมาพี่น้องอ้าวชน <laughs> โอ้ย ก่อนที่กินของสดกันพี่น้อง ก่อนที่กินของสดก็ต้องขาพยาธิก่อนครับพี่น้อง อี ที่ได้เกตน้ำมาต้องคือกันพี่น้องครับ ก่อนกินของสดเราใส่ไปแล้วพอกินข้าวแซ่บพี่น้องนี่ นี่ วันโบกไปแล้ว อุ้ยก้อยกุ้งพี่น้อง ฮะ ฮ้อนท้องวาบๆพี่น้องเขาทายกินแซ่บ ของสดเราก็ต้องขา พยาธิก่อนนะพี่น้องครับนี่ ว้าวมาเด้อมาเด้อ อื้อหือ น้องจี้เอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้องก้อยกุ้งนี่มันแซ่บอีหลี นี่ คำไหนก็แซ่บคำนั้น ใส่ผักแพรวเข้าไปพี่น้อง ผักกะแงะ จั่งซี้เลย เดี๋ยวเก็บข้าวก่อนเดี๋ยวเขาสิว่ากินแต่ตอน ความเป็นลูกอีสานนี่ผมบ่เคยเป็นโอ้ยห่าแดกดากลืมไปตั่ว ผมอยู่ไทยมาโดนเติบนะครับผมนี่ก็เลยบ่เคยกินข้าวเหนียวนะเขาปั้นบ่เป็นจักเขาปั้นจั่งใดผมก็บ่รู้นะ นี่เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวกินแบบคนไทยกัน คนไทยเขากินจั่งใดล่ะมันบ่คือตามมันดอก นี่ๆๆๆเบิ่งคำใหญ่ๆคำตุ้ยเบิ่ง ปั้นแน่นๆนี่ ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ตายเสียชาติเกิดผู้ใดบ่ได้กินก้อยกุ้งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนำ คำใหญ่ๆ อื้อฮือ มันคือ รู้จัก เบิ่งคำต่อไป อื้อฮือ สุดยอด บ่ได้กินโดนแรงพี่น้อง <coughs> โอ้ย ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย สิใหญ่ไปหน้าเลย เดี๋ยวเอาผักก่อน อู้ ผักก็ใหญ่โพดเว้ย มึง ผักพี่น้องผัก ผู้ดีกินก้อยกุ้ง อื้อฮือ สุดยอด ได้ผักกาดมาพี่น้อง หาผักแพรวบ่ได้แล่นรถหาผักแพรวเลย ผักแพรวสร้างที่ก็ตายอ่ะ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย หอนท้องวาบๆพี่น้องเอ้ย นี่คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆ งวบ อื้อหือ บ่มีคำบรรยายพี่น้องแซ่บอีหลี นี่ ผู้ดีกินกุ้ง ห่อใส่ผัก โอ้ยเหี้ยดำเหี้ยดำ อื้อหือ ผู้ใดโทรมาเนาะ เนาะ <sighs> ฮ้อนท้องบาบพี่น้อง
ว่า เอาแล้ว
อื้อหือ
เดี๋ยวจะลงของละ เดี๋ยวจะลงของหลาย พายไกลๆ ฮะ
ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยสุดยอด อื้อหือ
มึงมานั่นมึงมาแวะเอาอันก้อยกุ้งเลยนะ
สุดตัวกัน อื้อหือ ไปที่เก่า โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก ปิดพัดลมทายย่านลมเข้ากล้องพี่น้อง
มันต้นเดือนเนาะก็ยังใหญ่อยู่คันว่าเออไปแบบมันแบบว่า
อื้อหือ
เดือนเดือนลำมันก็ใครเนี่ยมันเป็นเดือนใหม่
สุดยอด เป็นกุ้งน้อยกุ้งฝอยครับพี่น้องนี่ ใส่ถ้วยหน่อยๆ เนื่องจากรอหลายกินเบิดแล้วนี่ กินหลายคำแล้วมันสิบ่แซ่บบ่ครับเนี่ย กุ้งสดๆครับพี่น้องแต่มันบ่เต้นแล้วมันตายแล้ว กินกับพริกพี่น้อง กินกับพริก กินกับน้ำพริกน้ำจิ้มนี่พี่น้องน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกสดครับพี่น้อง ใส่เข้าไป อื้อหือ กุ้งมันเหลือหน่อยเหลือจาก ก้อยมาบางหันนี่ เอา นี่ตอน เอาสองคำบ่กินหลายเดี๋ยวเป็นพยาธิ เอาสองคำพอ นี่ คำใหญ่ๆใส่อ่ะ ทั้งที่เลย ขอท่าพี่น้อง จำนี่พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์สว่างโสดาอีขวขากไปแล้วครับกับเมนูก้อยกุ้งวันนี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม